สวัสดีครับ ทดสอบนะครับ ก่อนสอน โอเคนะครับ ก็วันนี้ผมลองทดสอบไลฟ์สด เดี๋ยวลองพูดเรื่องเรื่องความปลอดภัยเรื่อง Security นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองดูว่า นะครับ มีคนดูไหมเอ่ย โอเค นะครับ ก็วันนี้ผมมีสอนหลักสูตร ซี ซี เอ็น เอ by Jodoi นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีพูดเรื่องของ Security ด้วย เรื่องความปลอดภัยนั่นเอง โอเค เรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมมีเขียนไว้ในบทความในเว็บ jodoi dot org นะครับ org ก็อย่างน้อยคุณต้องรู้ สาม อย่างนะ ก็เป็น Network Security Model รู้สึกจะมีคนเข้ามาดูเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองทดสอบแชร์ ผมยังมีเวลาสักประมาณสักสิบนาทีนะครับ โอเค Security Model ก็จะมีครับ ซี ไอ เอ ที่ผมจะเขียนไว้ ซี ไอ เอ นะครับ C ก็ Confidential I ก็ Integrity A ก็นะครับ Availability นะ ลองไปดูนะครับ ซี ไอ เอ นะครับ ต้องมีความเป็นส่วนตัว มีความเป็นส่วนตัวก็คือว่าไม่ใช่ว่าใครก็สามารถใช้ของเราได้นะครับ ก่อนเข้าระบบเอาแค่มือถือเขาเนี่ยต้องมีการใส่ user password มีทุกคนต้องมีล็อกอินหน้าจอใช่ไหมครับ อาจจะสแกนผ่านนิ้วมือใช้ face scan ในพวกนี้ประมาณนี้ต้องมีการตั้ง password ก่อนเข้าเครื่องเราได้ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กมือถือหรือระบบเซิร์ฟเวอร์เราเตอร์ firewall ต่างๆ ต้องมีการใส่ username password และ user password เนี่ยต้องมีเป็นความลับด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเข้าได้ และข้อสำคัญทุกอย่างห้ามใช้ค่า default ผมจะสอนศิษย์เสมอว่าทุกอย่างนะครับต้องห้ามใช้ค่า default คำว่าค่า default หมายถึงว่าค่าเริ่มต้นที่มาจากโรงงานห้ามใช้ และไม่ควรตั้งเป็น auto หรือ automatic ทุกอย่างต้อง fix นะครับ หรือ manual ต้องเซตเอง โอเคนะครับ ผมจะแชร์ไปนะครับ นิดนึงนะครับอะไรหรือเปล่าเอ่ยโอเคแบบลองแชร์ไปใน Facebook ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เรื่องของของการ Authent นี่ก็สำคัญนะ Authentication เนี่ย ไม่ควรล็อกอินแค่อย่างเดียว เช่นใส่ password อย่างเดียวเนี่ยไม่ควร ควรเป็น two factor authent หรือ three factor authent นะครับ two factor authent หมายถึงว่าต้องใส่สองอย่างขั้นต่ำนะครับ ใส่สามอย่างได้ยิ่งดีเลยเป็น three factor authent นะครับ อย่างหนึ่งก็คือต้องใส่ user password หรือต้องใส่ ต้องมี เอส เอ็ม เอส นะครับมาที่มือถือเรา เอาง่ายคือเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยต้องมีนะครับ มือถือของเจ้าของนะครับ มีบัตรประชาชนเนี่ยพวกนี้ที่เป็นของของคนคนนั้นจริงๆ แล้วก็ user password ที่เป็นความลับนะครับ ซึ่งการตั้ง user password เนี่ยผมก็แนะนำไปแล้ว ดูในบทความของผมได้นะ การตั้ง user password ที่ดีตั้งยังไง ตอนนี้หลายที่เนี่ย user อาจจะบังคับให้ตั้งตามตามชื่อมาแล้วแต่ password เนี่ย ผมเขียนไว้คือ password นะครับ ห้ามมีส่วนประกอบของชื่อเรานะครับ นามสกุลเรา วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ ห้ามใช้นะครับ ห้ามใช้ ห้ามเอามาตั้งเป็น password เด็ดขาดนะ แล้วก็ควรมีอย่างน้อย แปด ตัวอักษรขึ้นไป แล้วต้องมีตัวอักษรตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวเลข แล้วก็พวกเครื่องหมายดอลลาร์ เครื่องหมาย at sign เครื่องหมายตกใจเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องเรื่อง Security เนี่ยหลายที่ยังประมาทอยู่นะครับ บางที่ถามว่าต้องมี firewall ไหม ผมบอกว่า firewall ต้องมีอยู่แล้วนะครับ firewall เนี่ยไม่ว่าจะเป็น personal firewall หรือ firewall แท้ๆที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ เป็น network firewall หรือเป็น VMware ก็ต้องมี แล้วก็ antivirus ก็ต้องมีนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ skill skill หรือทักษะทางด้าน Security เนี่ยสำคัญมาก คนที่ดูแลนะครับ ต้องมี skill ด้านความปลอดภัยด้าน Security Network Security นะครับ ต้องมีพื้นฐานด้าน Network นะครับ มีพื้นฐานของคอมพิวเตอร์นะครับ พื้นฐานของ System ต้องรู้นะครับ อย่างเซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้องเป็น Linux Server ด้วย Windows Server ต้องเป็นนะครับ อย่าง Network เนี่ยต้องเข้าใจเรื่องของ Switch Router รวมถึง Firewall ด้วย ต้องรู้นะครับ ต้องรู้นะครับ โอเค ผมแชร์ไปเบื้องต้น มีคนเห็นไหมเอ่ยนะครับ ทดสอบนะครับ มีเวลานิดนึง อย่างถ้าใครยังเรียน Cisco กับผมเนี่ย ผมก็จะได้ตัว เอ ซี แอล Access Control List แต่ถ้าในใน Linux เนี่ยจะเป็น ไอ พี Table ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Firewall D ไปละ Firewall D ก็ต้องเป็นนะครับ การ Set Security ในแต่ละระบบ แต่ถ้า Windows Windows จะมี Windows Firewall อยู่แล้ว แล้วก็มีพวก Antivirus ต้องมีในเครื่องเรา ก็ต้องศึกษาว่าไวรัสมีกี่ประเภทอะไรบ้าง ตอนนี้เราใช้ใช้คำว่า malware นะครับ malware ไวรัสเป็นแค่ส่วนหนึ่งของของ malware เท่านั้นนะครับ malware ก็คือซอฟต์แวร์ที่ไม่พึงประสงค์แล้วกัน เราเข้าใจแบบง่ายๆแค่นี้ โอเค ความรู้วันนี้ทดสอบทดสอบไลฟ์นะครับ ทดสอบไลฟ์ถ้าดูว่ามีคนเข้ามาหรือเปล่าเอ่ยผมทดสอบยังมีเวลาอีกสักห้านาทีนะห้านาทีผมก็จะไลฟ์ให้ทุกคนฟัง เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะจะปล่อยไว้ทดสอบไลฟ์ว่าพอใช้ได้ไหมนะครับ ก็มีคนมาดูเหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่อ ครับ ก็ยังมีคนมานั่งดู ก็พบผมได้ที่สถาบันโจดอยนะครับ โจดอย Training Center นะครับ หรือบริษัทโจดอย ไอ ที แอนด์ Service อยู่ที่ลาดพร้าวนะครับลาดพร้าวซอยยี่สิบยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ ก็หลักสูตรที่ผมสอนอยู่ก็มี Cisco นะครับ ซี ซี เอ็น เอ by Jodoi CompTIA Security Plus ตัวนี้เป็นหลักสูตรยอดนิยมเลยนะครับ ก็จะมี Linux by Jodoi ก็ถ้าผู้เริ่มต้นก็เน้นตัว พี ซี เอ็น เอ หรือ Basic Network เรียนได้ คือถ้ายังไม่มีความรู้เรื่องเรื่อง Network เนี่ย จะไปทำเรื่อง Security นี่ก็คงลำบากนะครับ พื้นฐานเรื่องคอมพิวเตอร์ Network ได้สำคัญมาก แล้วก็คนที่ดูงานระบบเนี่ยต้องใช้พวก Command Line ต่างๆ เป็นด้วยนะครับ ต้องอาศัยอ่า Command Line ต่างๆ เช่น Command DOS นะครับ Command Linux Command Cisco เนี่ยต้องพอเป็นนะครับ ส่วน จี ยู ไอ ต่างๆ ก็ต้องใช้เป็นด้วยพวกกราฟิกต่างๆ Start Service อย่าง Windows เนี่ย Task Manager ไปดู Process ไหนมันผิดปกติต้องดูเป็นนะครับ ดูเป็น Process ไหนไม่จำเป็น แล้วก็เรื่องของ ซี พี ยู Memory ตัวไหนใช้เยอะผิดปกติต้อง kill process เป็น อย่างถ้าใน Linux ก็ใช้ command พวก command top ดูว่า process ไหนผิดปกติต้องดูเป็นนะครับ ต้องดูเป็นนะนะครับ โอเค ก็ทดสอบก็ฝากเว็บไซต์นะครับ jodoi dot org เข้าไปดูได้ ส่วนคนที่อยากเรียนออนไลน์ก็ผมก็ดูใน jodoi dot org ก็ดูได้นะครับ ที่สำคัญตอนนี้โลกเปลี่ยนไปนะครับ เราต้องติดตามข่าวสารดีๆ ใช้วิทยาการดีๆนะครับ เพราะมันมีข้อมูลการหลอกลวงกันเยอะ ทางอินเทอร์เน็ตมีการหลอกลวงเยอะ ก็คือใช้ concept ของ Social Engineering นะครับ ก็คือหลอกลวงกันทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ Social Engineering มีการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตทางโทรศัพท์นะครับ หลอกลวงได้หมดก็คือเอาข้อมูลของเราไปใช้ หรือแล้วแต่ว่าเป้าหมายเขาต้องการอะไรนะนี่นะครับ โอเค ทดสอบ ทักทายกันได้นะครับ ทักทายกันได้ เดี๋ยววันนี้ผมก็มีสอนนะครับ
เข้าห้องน้ำหนึ่ง
ครับผมโอเคครับ ก็เดี๋ยวคงเท่านี้นะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ